สวัสดีครับ นิสิตทั้งหลาย ทีนี้ ขอต้อนรับสู่นะครับ Tutorial MetPy นะโดยใช้ข้อมูลภูมิอากาศวิทยานะครับใน session นี้ ทีนี้ เรา จะมาถึงการพอตข้อมูลหลายตัวแปรนะครับในแผนที่นะฮะ ทีนี้เราได้พูดไปในส่วนของ การหา anomaly ของอุณหภูมิของลม นะครับแล้วก็ของความชื้นสัมผัส แล้วก็ ทีนี้เราสามารถที่จะ นำตัวแปรเหล่านั้นนะครับมาพอตร่วมกันได้ ในโค้ด 016 เนี่ย ต้องมาดูกันนะครับ ผมจะพูดใน เรื่องของการคำนวณค่า geopotential height นะแล้วก็ในเนี้ยก็จะมีลม พอตมาด้วยนะครับทีนี้ จากตรงนี้เป็นแผนที่ <coughs> นะครับเรามีเส้นของ geopotential height นะครับที่สูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางมีหน่วยเป็นเมตรเนี่ยแล้วก็ อันนี้คือ wind speed กับ wind direction นะครับเราก็พอตร่วมกันเพื่อที่จะ สามารถวิเคราะห์ลักษณะอากาศทางด้าน เชิงภูมิอากาศได้ในระดับความกดอากาศ 850 hectopascal การคำนวณก็ เหมือนกับคลิปที่ผ่านมานะครับเพียงแต่ว่า เรา นำค่ามาพอตร่วมกันนะ จากโค้ด อันนี้โค้ดสุดท้ายนะครับ ก็คือ เซตค่าเส้นโครงแผนที่นะครับแล้วก็เซตค่าข้อ เส้นโครงแผนที่ของข้อมูลแล้วก็ ตั้งค่า ภาพที่ต้องการแสดงแล้วก็ซูมพื้นที่เข้าไปแล้วก็เขตการปกครอง แล้วทีนี้พอตความเร็วลมนะครับ speed 850 ตรงนี้นะครับเราทำการคำนวณไว้ข้างบนละ แล้วจากนั้นพอต geopotential height นะครับตรงนี้ แล้วพอต U กับ V ในลักษณะของ wind bar นะครับแล้วก็เพิ่มตรงนี้เข้าไป ไตเติลเข้าไปนะ เราก็จะได้แผนที่ตรงนี้ออกมานะครับ ทีนี้ ตรงไฟล์นี้ไฟล์ 016 นี้นะครับ ก็จะเริ่มจากการอ่าน library เข้ามาเราก็จะทำการ plot ปี 2011 ลองดูสักปีหนึ่งก่อน นะก็เหมือนกับ วิดีโออื่นๆที่เราจะหาพอตตัวแปรหนึ่งก่อน เพื่อตรวจสอบข้อมูลเรานะครับ เราก็เลือกปี 2011 ตรงนี้ แล้วจากนั้นก็เก็บค่าตัวแปรที่จะต้องใช้ในการพอตนะครับ ตัว geopotential นะครับยังไม่ใช่ height เนาะต้องเอาไปหารแรงโน้มถ่วงก่อน แล้วทีนี้ u กับ v เราก็เก็บมา ทีนี้ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นการกรองโดยใช้ฟิลเตอร์นะครับทำให้ smooth ขึ้น ข้อมูลมีการ smooth ขึ้น เขาเรียกว่า Gaussian filter นะครับ ทีนี้เราก็มาคำนวณในเรื่องของ speed โอเค speed เนี่ยมันมีฟังก์ชันใน MetPy สามารถคำนวณ wind speed ได้เลย ใส่ u กับ v เข้าไป เป็น matcal.windspeed นะครับคำนวณได้เลย นี่ก็ใช้ตรงนี้ก็ได้ แล้วก็อันนี้เป็นสกัดค่าเวลา time stamp ออกมา แล้วก็พอตแผนที่นะครับพอตแผนที่ตรงนี้ อันนี้ผมพอตปี 2011 เนาะลักษณะลมนะครับ ของเดือนกรกฎานะครับ ทีนี้มีแบบฝึกหัดให้นิสิตทำนะครับแล้วทีนี้ปี 2011 เราพอตมาเรียบร้อยแล้ว เราจะดูของ climatological geopotential height นะ อันนี้ตกไปนะ โดยที่เราก็เปิดไฟล์ออกมานะครับ โดยใช้ X-ray แล้วจากนั้นก็หา index ของเดือน แล้วก็เลือกเดือน index นั้นในข้อมูล dataset ของเรานะครับ แล้วก็ตรวจเช็คข้อมูลหน่อย หลังจากนั้นก็เก็บค่านะครับ กรองเอาเฉพาะปีช่วงเวลาที่ต้องการก็คือ 1991 เดือนกรกฎาคมจนถึง 2020 เดือนกรกฎาคมนะครับ แล้วเราก็เช็คข้อมูลหน่อย เช็ค shape มันหน่อยก็เหลือ 30 โอเค ถูกต้อง แล้วก็หาค่า mean ของแต่ละตัวแปรก็คือ geopotential height อันนี้ potential height ละเพราะว่ามันหารไปเรียบร้อยละด้านบน u กับ v นะครับยังไม่ได้หารเนาะเมื่อกี้มัน 2011 อันนี้หารละนะครับ หารตรงนี้ก็จะกลายเป็น geopotential height ทันทีนะครับ แล้วจากนั้นก็คำนวณ wind speed แล้วก็เอาทุกอย่างมาพลอตในแผนที่นี้ เหมือนที่กล่าวในต้นคลิปนะครับ ก็จะได้แผนที่ตัวนี้ออกมานะครับ ให้นิสิตปฏิบัตินะครับในเดือนมกราคม แล้วก็ลองเทียบกับเดือนกรกฎาคมผลตรงนี้ดูนะครับ ด้วยสายตาว่ามันเป็นยังไงนะโอเคครับ